สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่อง ไดอารี่ อุมารินทร์ เราไม่ได้พบกันนานแล้วเนาะ แอดก็ไม่มีเวลาทำคลิป มีแต่ทำคลิปเขียนลงให้ทุกคนดูไม่มีเวลามา มาอธิบายมาแนะแนวทางให้นะ เพราะว่าแอดทำงานวันนี้วันหยุดก็เลยมีเวลามาคุยกับทุกคน วันนี้ตามหัวข้อแอดจะมาแนะแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่แล้วเข้า ห้าศูนย์ ในตารางจะเข้า สามสอง ทั้งบนทั้งล่างเลย เหมือนที่แอดเคยบอกว่า ให้ทุกคนจับจับวินในตารางนะคะ บางครั้งแอดก็จับไม่ถูกบางครั้งตัดออกนะคะ ส่วนมากจะออกในตารางสามตัวก็ออกบ่อยนะ ถ้าเป็นคนเก่าคะจะจะรู้ว่าแนวทางรัฐบาลของแอดนั้นจะมีสองตาราง มันจะสลับกันออก งวดเมื่อกี้แอดทำดูมันจะเข้าทั้งตารางที่หนึ่งและตารางที่สอง ทีนี้แอดก็จะ มาทำวิธีทำวิธีคำนวณและสูตรให้ดูทั้งสองตารางนะ เผื่อบางคนอยากได้ บางคนเขาก็อยากดูทั้งสองตาราง แต่ถ้าใครดู คลิปนี้ไม่เข้าใจ แต่แอดจะลงสรุปให้อีกทีหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ด แต่วันนี้จะ อ่าลองคำนวณไม่ใช่ลองจะ ทำวิธี วิธีหรือแนวทางการคำนวณหวยรัฐบาล อ่ะ ไม่พูดมากดีกว่านะ คนเก่าอาจจะเข้าใจแต่คนใหม่อาจจะงงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยจ้ะ เดี๋ยวนะ แอดดูวิธีแป๊บหนึ่ง โอเค ไปดูกันเลยจ้า สูตรที่ของแอดนะคะ จะมีสองตารางเนาะ งวดเมื่อกี้ออก เจ็ดห้าศูนย์ กับ สองสาม นะคะ สูตรของแอดจะมีสองตารางก็คือ เดี๋ยวดูตามไปตามคลิปเลยนะคะ จะมีสองตาราง คนเก่าอาจจะเข้าใจแล้วบ้าง แต่คนใหม่ค่อยๆดูตามก็ได้นะคะ เผื่อใครอยากได้สูตรนะคะ ตารางที่หนึ่งแอดจะเอาห้ากับสองมาบวกกัน ตารางที่สองแอดจะเอาศูนย์กับสามมาบวกกันนะคะ สูตรของแอด ก็คือตารางที่หนึ่งจะเอาหลักสิบนะคะ บวกกัน บนล่าง หลักสิบบนล่างมาบวกกันนะคะ ก็คือห้ากับสอง ห้ากับสองมาบวกกันจะได้เจ็ดนะคะ พอได้เจ็ดแล้วสูตรของแอดจะมาบวกบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกนะคะ แล้วก็เจ็ดเราก็ยกเจ็ดลงมาบวกกับหนึ่ง ได้เท่าไหร่ได้แปด นะคะ แปดมาบวกกับสอง แปดบวกสองได้ศูนย์ นะคะ แอดจะ อย่าเพิ่งงงนะคะทุกคนสูตรของแอดจะมาบวกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ อ่าศูนย์บวกสาม ได้สามนะคะ ยกสามขึ้นไปบวกสี่ สามบวกสี่ได้เจ็ดนะคะ ยกเจ็ดลงมาเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่คะได้สอง เจ็ดบวกห้าได้สอง ยกสองลงมาสองบวกหก สองบวกหกได้แปดนะคะ สูตรของแอดก็จะได้นะคะ สูตรของแอดจะแล้วก็เราก็มาตีตารางตารางที่แอดให้ตามสูตรของแอดนะคะ ผลของตารางที่แอดจะยกลงมาลงลงมาตารางนะคะที่วงกลมไว้ ก็ยกแปดลงมายกศูนย์ นะคะสาม เจ็ด สอง แปดนะคะ ทีนี้เรามาจับคู่ในตารางนะคะทุกคน จับคู่ลงมานะคะแปดศูนย์ แปดสอง อ่ะ พื้นที่ไม่พอเดี๋ยวเปลี่ยนปากกาใหม่ดีกว่านะคะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดแปดนะคะก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์แปดนะ อ้อแปดแปดศูนย์ซ้ำนะคะเป็นเป็นแปดเจ็ดนะ ก็มาสามเจ็ดนะคะ สามสอง สามแปดนะคะ ก็ศูนย์สาม เจ็ดสองนะคะ สองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดแยกให้ ทีหนึ่งนะคะสรุปท้ายทีหนึ่งอ่ะแอดจะมาสรุปอันเด่นนะคะตัวเด่น ตัวเด่นที่ออกบ่อยที่สุดนะคะที่แอดวงกลมให้สีแดงนะคะที่เขาออกบ่อยที่สุดนะคะ ที่ออกบ่อยที่สุดแอดจะแยกให้นะคะ ก็มีนะคะ นะ เจ็ดสอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด นะคะ สามเจ็ด ก็ สามสองสามแปดนะคะ สามสองออกแล้วไม่น่าจะออกอีกนะคะตัดออกก็ได้นะคะทุกคน ค่ะสรุปตารางที่หนึ่งเราได้ตัวนี้นะคะเจ็ดสองศูนย์สามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามสองสามแปดนะคะ ตัวอื่นก็สามารถเข้าได้นะคะแต่ออกไม่บ่อยนะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะทุกคนแอดจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูตารางที่สองค่ะตารางที่สองเอาหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนล่างมาบวกกันก็คือศูนย์บวกกับ สามนะคะ ได้สามนะคะศูนย์บวกสามได้สาม เหมือนเดิมนะคะสูตรแอดก็คือ บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกนะคะ แอดจะเขียนไว้เลยนะคะ บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า บวกหกนะคะ ทีนี้เราก็ดึงสามลงมานะคะสามมาบวกกับหนึ่ง ได้สี่นะคะดึงสี่ลงมา ดึงหกบวกสาม อ่ายกเก้าขึ้นไปบวกกับสี่ค่ะ ได้สามนะคะ สามบวกห้า แปดบวกหก ได้สี่นะคะสรุป ตัวที่เราจะนำมาแยกในตารางนะคะก็จะมี สี่ สาม หก แปด เก้า สี่นะคะ สูตรนี้แอดทำเผื่อใครอยากได้นะคะทุกคน แต่ถ้าใครงงๆก็ไม่ต้องตามก็ได้นะคะรอตามผลสรุปที่แอดจะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะแต่แอดก็จะเอาสองตารางนี่แหละค่ะมาสรุปให้ เลือกตัวที่กลับออกบ่อยที่สุดนะคะค่ะยกลงมาในตารางเลยสี่ หก เก้า สาม แปด สี่นะคะ ยกลงมาสี่ สาม หกเอ่อสี่ แปดแล้วก็สี่ สี่ ตามตารางเลยค่ะหก สาม หก แปด หก สี่ เก้า สาม เก้า แปด เก้า สี่ หก เก้า สาม แปดนะคะ สรุปตารางที่สองได้ตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาแยกตัวที่มาบ่อยนะคะหก สาม เก้า สาม หก เก้า เก้า แปด เก้า สี่ สาม แปดจะมีตัวชนกันอยู่นะคะกับตารางที่หนึ่งคือสาม แปดนะคะ สรุปตารางที่สองนะคะ สาม แปด หก เก้า หก สาม เก้า สาม เก้า แปด แล้วก็เก้า สี่นะคะ ตารางที่สองก็จะสรุปได้นะคะ สาม แปด หก เก้า หก สาม เก้า สาม เก้า แปด และก็เก้า สี่ค่ะ ส่วนตัวอื่นก็อาจจะมาได้นะคะ แต่มาไม่บ่อยแอดจึงไม่เลือกมานะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน งงๆไหม ค่อยๆดูไปนะคะ แอดทำทำสำหรับคนที่บางคนเขาอยากได้สองตารางนะคะ เพื่อมาเปรียบเทียบกันว่าเมื่อกี้ที่แอดทำก็เข้าทั้งตารางที่หนึ่งและตารางที่สองนะคะ แต่วันนี้แอดเลือกตารางที่หนึ่งนะคะทุกคน ค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน พอจะเข้าใจบ้างไหม ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดแอดจะสรุปให้อีกทีพร้อม อ่า วันที่หนึ่งแอดจะจุดธูปนะคะ เดี๋ยวแอดยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะจุดธูปปู่หรือธูปไอ้ไข่นะ แต่วันที่หนึ่งน่าจะตรงกับวันพระเนาะ วันที่หนึ่งแอดจะจุดธูปให้ตอนเช้าๆแอดจะจุดอีกทีหนึ่ง แนวทางวันนี้ทุกคนเอาไปเป็นแนวทางได้ไปลองทำดูก็ได้ คนใหม่อาจจะไม่เข้าใจแต่คนเก่าอาจจะพอเข้าใจบ้างคะ และเลขธูปที่แอดจุดให้ทุกวันทุกคนสามารถเอาไปแปล เหมือนฮานอยวันที่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ยี่สิบเจ็ดได้ห้าหกห้านะคะก็ออกห้าเก้าขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะอ้ออ่าแอดใกล้จะถึง สองหมื่น sub แล้วนะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย คน เดี๋ยวถ้าถึง สองหมื่น sub แอดจะแจกรูปภาพไอ้ไข่ แล้วก็รูปภาพรูปนี้ แล้วก็รูปไอ้ไข่นะคะ <laughs> บางคนจะว่าแจกอีกละ ธูปบางคนก็ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้แอดจะไม่ให้พลาดเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย